ต่อไปไปติดตามข่าวเรื่องของการรับคณะผู้แสวงบุญกลับบ้านนะครับท่าอากาศยานหาดใหญ่ครับพร้อมด้วยหลายภาคส่วนรอให้การต้อนรับคณะผู้แสวงบุญที่เดินทางกลับจากประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดีอาระเบียด้วยสายการบินไทยจำนวน 271 คน ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ครับวันนี้เมื่อเวลา 7:06 น.เที่ยวบินที่ TG 8809 ของสายการบินไทยได้นำคณะผู้แสวงบุญเดินทางกลับจากประกอบพิธีฮัจญ์จำนวน 271 คนจากท่าอากาศยานมาดีนาประเทศซาอุดีอาระเบียบินตรงมายังท่าอากาศยานหาดใหญ่โดยมีส่วนราชการผู้บริหารท่าอากาศยานหาดใหญ่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาโดยนายอับดุลราซักมีนยะลาผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับโดยคณะผู้แสวงบุญครับต้องผ่านระบบการตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด -19 โรคเมอร์และโรคฝีดาษลิงผู้แสวงบุญทุกคนต้องผ่านเทอร์โมสแกนวัดอุณหภูมิร่างกายหากมีไข้จะได้รับการซักประวัติเพิ่มเติมตรวจร่างกายตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโดยมีเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าอากาศยานหาดใหญ่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอคลองหอยโข่งและโรงพยาบาลในท้องที่คอยอำนวยความสะดวกอย่างใกล้ชิดนะครับรวมทั้งยังให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนในการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ภายในท่าอากาศยานมีการจัดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้บริการตามจุดต่างๆให้กับคณะผู้แสวงบุญมีการจัดช่องทางอำนวยความสะดวกด้านการตรวจหนังสือเดินทางการผ่านพิธีศุลกากรมีรถบัสของสายการบินไทยนำผู้แสวงบุญไปยังอาคารอเนกประสงค์ของท่าอากาศยานหาดใหญ่เพื่อรับสัมภาระ
ทั้งนี้นะคะท่าอากาศยานหาดใหญ่ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้แสวงบุญและก็ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการด้วยนะคะและสำหรับบรรยากาศของญาติๆนะคะที่มารอรับผู้แสวงบุญตั้งแต่ช่วงเช้านะคะต่างก็จะมาเกาะรั้วนะคะแล้วก็เรียกชื่อญาติของตนเองโบกมือทักทายกันและทันทีที่ผู้แสวงบุญได้พบกับญาตินะคะต่างก็โผล่เข้ากอดกันอย่างอบอุ่นด้วยนะคะซึ่งการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เป็นเรื่องที่พี่น้องมุสลิมตั้งใจไปแสวงบุญอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ได้ร่วมกับพี่น้องมุสลิมจากทั่วโลกที่นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียในการประกอบศาสนกิจที่ได้ถูกกำหนดไว้ในหลักการของศาสนาอิสลามและยังได้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ส่งเสริมภาพลักษณ์อันดีงามของประเทศไทยให้ทั่วโลกได้รับรู้และเมื่อกลับมาแล้วนะคะได้นำเอาคุณค่าของฮัจญ์จากการไปแสวงบุญมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวให้อยู่ในหลักคำสอนของอิสลามที่ถูกต้องซึ่งรัฐบาลค่ะได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ตลอดมาเพื่อให้พี่น้องมุสลิมที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะได้รับความสะดวกสบายปลอดภัยและได้ประกอบศาสนกิจอันสำคัญยิ่งนะคะอย่างสมบูรณ์ค่ะ